หลายอยู่เด้ นะ ตัดไว้ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงไว้ ใส่กระเป๋า มาค่ะ ดูเห็ดที่เก็บมาเช้านี้ ซ้ำไงพี่น้องก็เก็บเห็ดกลับบ้านละ เก็บทางป่ากลับบ้านแล้ว อากาศเย็นๆค่ะในป่า แล้วก็ เห็ดหนักจังเลยค่ะ มีหนาม ดอกนี้สิ เบลอเลย นี่ค่ะ ตัด มันจะไม่กรอบนะคะเห็ดโดนฝน จะว่าฉับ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  อาจจะไม้ข่อยว่าดังความค่ะ เออ สั่งไม้อยู่ค่ะ <laughs> สั่งมาสิเสียอีกบ่ ข่อยเป็นคนบ่ค่อยรักษาของปานใดค่ะ เออ ว่าข่อยจมดู บรรยากาศในป่าชื่นลม ลมแห้งๆ ขี้มูกขี้ตาไหลหนาว ตัดเสร็จแล้วค่ะ เชื้อพวกนี้บ่เหลือเลยจ้ะคือเหมือนมีสัตว์ป่ามากิน พอกลับมาหม้องเก่าบ่เหลือ เราจะแยกคลิปตัดเห็ดขาเห็ดดีกว่าค่ะบางคนบ่เห็น เห็ดสวย หน้าหนาว <laughs> เห็ดหนาว เย็นค่ะ แมงเยอะอยู่ หนอนค่ะทากกินแล้ว ทั้งทากทั้งสัตว์ป่า <laughs> แย่งกันกินเห็ด เห็ดหนาวมีน้ำหนัก ลมนะคะพี่น้องค่ะขออนุญาตลมย่านต้นไม้ หมากอิหยังโลนลงมาจ้ะหมากสน โลน ลมแห้งหลาย เห็ดเนี่ย เห็ดก้อนหนานี่สิได้น้ำฝนแม่นบ่คะ หนัก ก็ไปอบ แห้งยากค่ะ ตักสิเอาคือเก่า ถ้าได้กินข้าวอยู่หิวข้าว มีไหมจะดังจบๆเดีย ตอนนี้เห็ดน่าจะออกทุกป่าแล้วจ้ะ เออ ถึงฤดูกาลแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาแย่งเห็ด <laughs> คนอาจจะเยอะเสาร์อาทิตย์นะคะ เออ วันนี้ไม่มีคนแย่ง อืม เหลือง อันนี้มีออเดอร์เลยจ้ะ เสียไปพี่คนไทยแล้วสั่งเห็ดข่อย ตะดอกตุ่มๆไปให้คน คนมัก ก็ว่าสิไปป่าถึง ข่อยเมื่อยละ เออ แฝด ดอกงามๆไม่อยากแย่งออกจากกันเลย เอาติดด้วยนี่แหละ แต่ว่า มันก็สกปรกเนาะพี่น้องเออ ก็ต้องเอาออกคือเก่า ถ้าบ่มีน้ำไหลคือสิกรอบดีค่ะ เออ ฝนตกใส่ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วในป่า ดอกหนึ่งอะ เก็บว่าหัน ขึ้นไปป่าเทิงก็ได้เลยจ้ะแต่ว่าข้อยบ่ไป ข้อยเมื่อย อุ้ย แฝด ตาฮักแท้ บ่อยากตัดหลายค่ะเสียดายเห็ดงามๆตุกอุก ตุกอุกแฝดตุกอุกเลยค่ะ ไปจะเฮาไปต่อ นี่ที่เก็บมาได้ อุ้ย เห็ดที่เก็บมาได้วันนี้เช้านี้จ้ะพี่น้องค่ะได้หลายได้ดอกงามๆ ตัดขาแล้วก็สวยงามเห็นไหมคะ ว้าว ชาติในป่า อุ้ย ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องล่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ใบต้นโอ๊กค่ะพี่น้องค่ะ ต้นโอ๊กต้นบุก กลับบ้านกันดีกว่าเรา ต้นน้อยๆเต็มเลยค่ะ ไปเบิ่งหมู่นั้นให้งามค่ะพี่น้อง มีมา เดินเดินไป งัวบ่ ดูวิว ข้างล่าง เขา สูง กลับบ้านกันค่ำแล้วเนาะบ่ายสามแล้ว ใบไม้เปลี่ยนสี บรรยากาศทางพุ่นก็แม่นอั่น ป่าเห็ดเด้อพี่น้องอันนั้น ช่องเท็ดบ่ได้ไปย่างไปเบิ่ง เออ ป่านนี้วายถิ่มเบิดแล้วล่ะเออ บรรยากาศป่ายามค่ำพี่น้อง รอบๆป่า ภูแต่ภูเขาเลยจ้ะ